สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ดวงดีมีธรรม วันนี้เราจะได้คุยกันในหัวข้อที่ดูเหมือนง่ายแต่ลึกซึ้งมากนั่นคือ เงียบให้เป็นชีวิตจะเปลี่ยน คำว่าเงียบไม่ได้หมายถึงการปิดปากอย่างเดียวแต่หมายถึงการหยุดทั้งปากหูและใจ เงียบปากเมื่อรู้ว่าไม่จำเป็นต้องพูด เงียบหูเมื่อเสียงบางเสียงไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น เงียบใจเมื่อต้องการให้ใจสงบไม่ปล่อยให้ความคิดฟุ้งซ่านพาเราไปไกล ความเงียบเช่นนี้ไม่ใช่ความพ่ายแพ้แต่คือพลังของผู้รู้จักควบคุมตนเองได้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าการรู้การรู้คำรู้ประมาณรู้บุคคล คือความงดงามของการพูดและบางครั้งความงดงามที่สุดก็คือการไม่พูด ลองสังเกตชีวิตประจำวันสิครับกี่ครั้งแล้ว ที่เรามีปัญหาเพราะคำพูดเพียงคำเดียวบางครั้งแค่เผลอพูดออกไปโดยไม่คิดให้ดีก็สร้างรอยร้าวในใจคนอื่น หรือแม้แต่ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปตลอดกาล ในทางกลับกันหลายครั้งที่เราเลือกเงียบปัญหาก็จบลงตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มความสัมพันธ์ยังคงอยู่งานการยังดำเนินไปได้และใจเราก็ยังสงบ ความเงียบมีพลังอยู่สามอย่าง หนึ่ง เงียบเพื่อฟัง การฟังจริงๆต้องมีความเงียบในใจเมื่อเราหยุดคิดหยุดโต้แย้งในใจเราจะฟังได้ทั้งเสียงคนอื่น และเสียงหัวใจของตัวเอง สอง เงียบเพื่อลดทุกข์ หลายความขัดแย้งในโลกนี้ไม่ได้เกิดจากความจริงแต่เกิดจากคำพูดที่เกินจำเป็นคำพูดบางคำเหมือน น้ำมัน เทลงกองไฟก็ลุกพรึบแต่ความเงียบเหมือน น้ำฝน ที่ค่อยๆดับไฟให้สงบ สาม เงียบเพื่อเก็บพลัง คนที่พูดน้อยไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรจะพูดแต่เพราะรู้จักเก็บพลังไว้ใช้ถูกที่ถูกเวลาเหมือนดาบคม ที่ไม่ต้องฟันพร่ำเพรื่อแต่เมื่อจำเป็นต้องใช้ก็คมกริบจนใครๆต้องยอมรับ มีเรื่องเล่าจากสมัยพุทธกาลพระอริยเจ้ารูปหนึ่งท่านแทบไม่พูดไม่พร่ำสอนมากมาย แต่เพียงแค่ยิ้ม หรือเพียงแค่นั่งนิ่งๆ ก็ทำให้ผู้ที่เข้าไปหาท่านเกิดความสงบเกิดปัญญาได้เอง ลูกศิษย์ถามว่าทำไมท่านไม่พูดมากเหมือนพระอาจารย์รูปอื่นท่านตอบเพียงว่า คำพูดมากไม่ได้พาคนพ้นทุกข์แต่ความเงียบที่ทำให้เขาเห็นใจตนเองต่างหากที่พาเขาพ้นทุกข์ได้ นี่คือพลังของความเงียบ เมื่อมองกลับมาที่ชีวิตประจำวันของเราลองทบทวนดูว่ากี่ครั้งที่เราพูดอะไรไปโดยไม่คิดแล้ว ต้องมานั่งเสียใจทีหลังบางครั้งเราโกรธเรารีบโต้เถียงคำพูดนั้นเหมือนลูกศรที่พุ่งออกไปแล้ว ไม่อาจดึงกลับมาได้ แต่ถ้าวันนั้นเราเลือกเงียบหยุดใจสักครู่ปัญหาอาจไม่เกิดขึ้นเลยความสัมพันธ์อาจยังดีเหมือนเดิม และใจเราก็ไม่ต้องหนักเหมือนทุกวันนี้ แล้วเราจะฝึกเงียบอย่างไรได้บ้าง หนึ่ง หยุดก่อนพูด ก่อนจะพูดอะไรลองถามตัวเองว่าคำพูดนี้จริงไหม จำเป็นไหม เมตตาไหม ถ้าไม่ครบสามอย่างนี้บางทีการเงียบอาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่า สอง ฝึกฟังด้วยใจเงียบ เวลาใครสักคนพูดกับเราลองฟังจนจบไม่แทรก ไม่ขัดการฟังด้วยใจเงียบคือการให้คุณค่ากับเขาและยังเป็นการฝึกใจเราเอง สาม ใช้ความเงียบแทนการโต้เถียง เมื่อมีคำพูดที่ทำร้ายใจลองใช้ความเงียบเป็นกรอบไม่ตอบโต้ไม่เติมไฟ ปล่อยให้เวลาเป็นคำตอบเพราะเวลามักจะพิสูจน์ได้ดีกว่าคำพูด สี่ กำหนดเวลาแห่งความเงียบในแต่ละวัน วันละห้าสิบนาทีปิดโทรศัพท์ปิดเสียงรบกวน นั่งเงียบๆอยู่กับใจฟังเสียงลมหายใจนี่คือการบำรุงใจอย่างแท้จริง หนึ่งเคยบอกว่าสิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จไม่ใช่เพราะพูดเก่งแต่เพราะเขารู้ว่า เมื่อไรควรเงียบและเมื่อไรควรพูด เขามักจะเป็นคนพูดทีหลังเพราะการเงียบทำให้เขาได้ฟังทุกมุมมอง และเมื่อถึงเวลาพูดคำพูดของเขาจึงหนักแน่นมีพลังและสร้างความเชื่อถือ นั่นคือบทเรียนที่ว่าความเงียบไม่ได้ทำให้เราดูอ่อนแอ แต่ทำให้เราดูน่าเคารพและมีคุณค่ามากขึ้น สุดท้ายนี้อยากฝากเอาไว้ว่า ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่าแต่คือพื้นที่ให้ปัญญาเกิด คนที่เงียบได้เมื่อควรเงียบและพูดได้เมื่อควรพูดนั่นคือผู้มีปัญญา ถ้าเราฝึกเงียบให้เป็นเราจะพบว่าชีวิตเราเปลี่ยนจริงๆ ความสัมพันธ์จะเปลี่ยนงานจะเปลี่ยนและใจเราก็จะสงบมีความสุขมากขึ้น เพราะเมื่อใจสงบโลกทั้งโลกก็จะสงบตามไปด้วย